ภายหลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประกาศจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชจำนวน สองร้อย คนทำให้บรรยากาศที่รัฐสภากลับมาคึกคักทันทีหลังจากว่างเว้นผู้แทนเป็นระยะเวลานานกว่า เจ็ด เดือน วันแรกที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้มีการจัดเตรียมความพร้อมจัดสถานที่ไว้รับรองสำหรับการรายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นไปด้วยความคึกคักมีผู้มารายงานตัว สามสิบสี่ รายโดยนายตวงอันทชัยอดีตสวสรรหาประเดิมรายงานตัวเป็นคนแรก วันที่สองบรรยากาศการรายงานตัวตลอดช่วงเช้ามีสนชสายทหารตบเท้าเดินเข้ามารายงานตัวพร้อมกันถึงหกรายรวมวันที่สองมีผู้มารายงานตัวทั้งหมด สี่สิบสี่ รายด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เดินทางมารายงานตัวให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อประเทศชาติ
บอกว่ารู้สึกยินดีดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรตินะครับ ในโอกาสที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อประเทศชาติ ทำเพื่อให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้นะครับ
วันที่สามสมาชิกสนชมากที่สุดโดยมารายงานตัวถึง หกสิบสาม รายและผู้ที่สร้างความคึกคักให้กับรัฐสภาในวันนี้คือนายพรเพชรวิชิตชนชัยที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคสช.ซึ่งถูกหลายฝ่ายจับตามองว่าอาจเป็นบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อนั่งตำแหน่งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ วันที่สี่มีสนชเดินทางมารายงานตัว ห้าสิบเอ็ด รายและมีผู้มายื่นลาออก สอง รายคือนายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีและพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครหนึ่งในสมาชิกสนชได้เดินทางมายื่นใบลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากคุณสมบัติไม่ครบจึงได้มาแสดงเจตนารมณ์ไม่รับตำแหน่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมผมผมทำงาน ให้ให้บ้านเมืองมาเยอะแล้วครับยังไงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าอะไรที่ผมทำได้ผมก็ก็ยินดีครับแต่อันไหนที่มันมันขัดรัฐธรรมนูญเราก็คงไม่สามารถไปแบบแบบได้ครับให้น้องๆให้กำลังใจคสชนะครับในส่วนนี้เพราะว่าเรา ผมคิดว่าเขาพยายามแก้ในสิ่งทำให้ประเทศไทย สิ่งติดขัดต่างๆเจริญขึ้นนะครับเพราะบางอย่างก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าผมผมผมเท่าที่ติดตามมาภาพรวมผมว่าภาพรวมส่วนใหญ่ดีดีดีกว่า ถูกใจมากกว่าไม่ถูกใจแน่นอนครับ
และวันสุดท้ายของการเข้ามารายงานตัว ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีสนชมารายงานตัวเพิ่มเติม หก คน คนแรกพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ส่วนคนสุดท้ายที่เข้ามารายงานตัว คือนายประดิษฐ์วรรณรัตน์ อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า เหลือเพียงนายสมจตุศรีพิทักษ์ อดีตสวติดภารกิจในต่างประเทศ จะเข้ารายงานตัววันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้สำหรับเก้าอี้ประธานสภาคนใหม่นั้นมีชิงตำแหน่ง สอง คน คือนายพรเพชรวิชิตชนชัย ผู้ตรวจการแผ่นดิน อดีตสนชชุดปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า และอดีตสมาชิกวุฒิสภา มีส่วนสำคัญในการยกร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวของคสช.เป็นเต็งหนึ่ง และนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย อดีตรองประธานวุฒิสภา ซึ่งมีประสบการณ์การทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อดีตสวสรรหาชุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รองประธานวุฒิสภา และว่าที่ประธานวุฒิสภา ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนการรัฐประหาร ส่วนม้ามืดที่มีเสนอรายชื่อนอกจากชื่อของสองแคนดิเดตนั้น ยังปรากฏชื่อของพลเอกธีรเดชมีเพียร ซึ่งเคยรับราชการทหาร อดีตนายทหารกองทัพ เป็นสว อดีตประธานวุฒิสภา รวมทั้งอดีตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาด้วย แต่ถึงกระนั้น พลเอกธีรเดชก็มีข้อเสียขอขึ้นเงินเดือนให้ตนเอง ในสมัยดำรงตำแหน่งประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ขณะนี้เรื่องอยู่ในชั้นศาล ในที่สุดหนึ่งเดียวที่จะเป็นประธานสภาคนใหม่นั้น คงหนีไม่พ้นสายตรงจากคสช.ทีมข่าวไทยทีวี รายงาน